สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ต้องขออนุญาตแอดมินเพจด้วยนะคะ วันนี้พี่กัดได้ทำการไลฟ์สดนะคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวนะคะ เป็นรถ Isuzu All New นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นปีที่ใหม่มากเลยนะคะ สมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะเวียนกันเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะสำหรับ Isuzu All New คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ออปชั่นไฟฟ้าระบบไฟฟ้า หก เกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลูกค้าที่ อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ไม่วิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ สมาชิกเห็นไหมคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กสี่ล้อเลยนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ถือว่าสวยแล้วก็ ดูดีนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาหาพี่กัดได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวนะคะ อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ลูกค้าสามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นตู้มาตรฐานเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นภายในนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ นี่ ฝากสมาชิกที่เข้ามานะจ๊ะ การรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็มี Airbag ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นหกเกียร์นะคะ ลูกค้า ภายในเป็นสีดำเบาะหนังนะคะ นะคะ อันนี้เป็นหกเกียร์เนาะ ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ การันตีศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ เรามีเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกทุกรุ่นเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็สามารถ inbox หรือสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรพี่กัสเนาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูตู้ด้านหลังนะคะ พี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้หนูหน่อย อ่ะ อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะจ๊ะ ตู้นะคะ เป็นตู้ใหม่เลยนะคะ สูงสองเมตรสิบนะคะ ได้มาตรฐานเลยนะคะ ภายในกุ ไม้อัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เราใส่ตู้ใหม่ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เราไม่ได้ใส่ตู้มือสองให้กับคุณลูกค้านะคะ คือ ตู้ใหม่ก็ต้องคู่กับรถใหม่เนาะเราใส่ตู้ใหม่ให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าที่ อยากได้ตู้แบบไหนก็สามารถ request กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นรถคอกนะคะ ก็ได้นะคะ เรามีให้นะคะ สามารถเปลี่ยนจากตู้ทึบเป็นเป็นคอกได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เรามีเวลาจำนวนจำกัดนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาโชว์หน้าร้านแล้วนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าอันนี้จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ รถที่ร้านนะคะไม่มีประวัติชนมาคว่ำมาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนแน่นอนนะคะ ขออนุญาตแอดมินไลฟ์สดด้วยนะคะอ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ All New ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้ล้อแม็กแฟชั่น สี่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ การันตีศูนย์นะคะ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ สมาชิกท่านใดที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กัดด้วยนะคะ รถกระบะมือสองตอนเดียวนะคะ ธนูศิลป์กู๊ดคาร์เรามีเพจนะคะ เรามีเพจของร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าไปชมรถกันได้นะคะ ที่เพจธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ พิมพ์คำว่าธนูศิลป์กู๊ดคาร์ปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะจบการไลฟ์สดแล้วนะคะ ขอฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ถนนที่ตั้งนะคะ บางนาตราดกมที่ ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะ ไว้วิ่งร่วมไว้ บรรทุกของรับส่งของอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาดูรถกันได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ หรือสามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ พี่กัดก็จะอยู่ที่ สาขาบางนานะคะ สมาชิกท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนกันเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่สาขาบางนาเนาะสวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ พี่กัดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามในช่องทาง Facebook นะคะ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจธนูศิลป์กู๊ดคาร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แอดมินสำหรับวันนี้ที่อนุญาตให้ทางพี่ได้ไลฟ์สดที่ที่ที่ผ่าน Facebook นี้นะคะ ผ่านกลุ่มนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กายจะจบการไลฟ์แล้วนะคะฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ